และอีกช่วงของรายการจุดเดือดค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยทีมงานของเราได้วิดีโอคอลต่อสายตรงถึงบุคคลที่เป็นข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือทิดแจ๊ส สรวีอดีตมิสทิฟฟานี่ชื่อดังค่ะและตอนนี้เขาอยู่กับเราในวิดีโอคอลแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ต้องบอกเลยว่าสปิริตทิดแจ๊สดีมากๆตอนนี้เห็นว่าป่วยอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ไม่สบายครับไม่สบาย
อาการเป็นยังไงบ้างคะทิดแจ๊สขา
มันเหมือนจะเป็นไข้ขั้นเนื้อขั้นตัวครับแล้วก็ปวดเมื่อยตัวครับด้วยอาจจะสภาพอากาศเปลี่ยนก็ได้
ค่ะขอให้หาย
ใช่ครับ
เร็วๆนะคะ
ครับสาธุครับผม
มาประเด็นของเราเลยดีกว่าทิดแจ๊สขาหลังจากที่ทิดเนี่ยก็สึกออกมาและเรียบร้อยแล้วทิศทางการใช้ชีวิตของทิดแจ๊สจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ
ครับ ทิศทางจะเป็นยังไงต่อตัวผมเองอะครับผมก็อยากให้มันดีนะครับแต่ว่าตัวเองก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลา ตั้งแต่กลับมาจากอินเดียก็ยังไม่ได้ plan อะไรที่ชัดเจนสำหรับตัวเองอาจจะด้วยติดนิสัยตอนที่เราบวชว่าเราจะไม่คาดหวังอะไรจะไม่อยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันติดนิสัยนั้นมารู้ตัวเลยครับว่า
ค่ะ
มันมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งเสียเพราะว่าถ้าเกิดเรามาใช้ชีวิตทางโลกแล้วเราปล่อยให้มันเป็นไปตามอย่างนั้นเจ๊งแน่ๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนอนาคตตัวเองไว้อย่างชัดเจนถ้ายังปลงปล่อยอยู่อย่างนั้นแล้วยังจะต้องอยู่ทางโลกต่อไปเนี่ยผมน่าจะอยู่ยาก
ค่ะ ณตอนนี้ปรับตัวเรียกว่าปรับตัวได้เยอะยังคะ
อืมผมว่ายังได้น้อยอยู่ ยังปรับตัวได้น้อยอยู่หลายๆอย่างหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยรู้สึกชินยังคงเช่นการขึ้นรถไฟฟ้าการเจอคนแล้วเจอผู้หญิงแล้วเราต้องเดินหลบเดินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะก็กลัวกลัวที่แบบจะไปชวนผู้หญิงเหมือนตอนที่เราเป็นพระไงครับเราจะต้องหลบคอยระมัดระวังต่างๆนะ
ค่ะ
แล้วก็ การปรับตัวเรื่อง การทานอาหาร มันลำบากมาก
ค่ะ
เมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนครับพี่เล็กซี่ตอนที่เราเป็นพระเนี่ยมันจะทานเป็นเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช้าเบรกฟาสต์กับตอน11 โมงตรงเวลาทุกอย่างมันเป็นเวลาไปหมดเลยแต่พอเราเป็นฆราวาสแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมทานอาหารไม่เป็นเวลาสักมื้อเลยแล้วรู้สึกว่าร่างกายตัวเองแย่ แย่เลยครับระบบขับถ่ายหรืออะไรที่ดีมันกระทบหมดข้อดีของการเป็นพระผมว่าทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาที่กำหนด มันดีดีกว่าดีกว่า แต่ก็จะพยายามที่จะปรับตัวให้จัดเวลาของตัวเองให้ได้ครับผม
ก็เรียกว่าค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะคุ้นชินกับกิจวัตรประจำวันของเราเองถูกไหมคะ
ค่อยๆใช่ ครับขอโทษครับครับผมใช่ครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าแล้วในส่วนของงานในวงการบันเทิงหรือว่าทิศทางในส่วนของการทำงานล่ะคะทิศขา
ครับ ทิศทางในการทำงานตัวผมเองอยากทำงานอิสระอยากจะทำท่องเที่ยวหรือว่าทำทัวร์ไปทำบุญหรือว่าถ่ายรายการไปทำบุญ แล้วก็อาจจะด้วยความที่เมื่อวานได้ความโชคดีจากผู้ใหญ่นะครับจากช่องโมโนเนี่ยผู้ใหญ่ก็เรียกไปคุยงานบอกจะทำรายการเป็น
อืม ค่ะ
ท่องเที่ยวทำบุญที่อินเดียซึ่งมันเป็นสายตรงกับเราเลย
โอ
คือ้ว่าเป็นงานที่เราไม่ต้องฝืนครับพี่เล็กซี่แล้วเราสบายใจเราสบายใจที่ได้ทำแล้วเราได้กลับไปสู่ที่เดิมที่เราเคยอยู่มา9 ปีที่อินเดียนั่นเองไปด้วยกันไหม
ค่ะ
ไปด้วยกัน
และทิศทางหมายความว่าโอกาสเป็นไปได้กับรายการที่จะเกิดขึ้นหรือว่าโครงการในส่วนของการนำเที่ยวแล้วก็ทำบุญด้วยเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
เริ่มเมื่อวานนี้ไปคุยกันเบื้องต้นนะครับแต่เราก็จะเริ่มถ่ายทำเดือนหน้ากลางเดือนหน้าก็คือจริงๆแล้วผู้ใหญ่รอให้ผมว่าผมรอเมื่อไหร่ผมก็เลยเดี๋ยวเดือนหน้าผมก็เดินทางกลับอินเดียงั้นแล้วก็ว่ากันเดือนหน้าก็ได้ครับเดือน มันจะได้ช่วงเวลาที่ดีจะเป็นช่วงมกรากับกุมภาด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนั่นเองครับ
อืม
ที่จะเอื้ออำนวยต่อการเดินทางแล้วก็ การที่จะได้นำเล่าเรื่องราวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน
โอ้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายอันดีในส่วนของการทำงานที่เรารักที่เราชอบรวมไปถึงในส่วนของพาคนทำบุญด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับผมว่ามันถึงเวลาที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องพูดกันภาษาแบบง่ายๆเลยนะครับคุณเล็กซี่ท่านผู้ชมทุกท่านครับว่าเมื่อก่อนได้อาศัยได้อยู่ได้กินอยู่กับพระพุทธศาสนา9
ค่ะ
ปีมาตลอด
อืม
พระพุทธศาสนาอุ้มชูผมบ่มเพาะผมเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทัศนคติให้ผมได้สู่เส้นทางของทางธรรม พอเราลาสิกขามาแล้วเนี่ยผมว่าผมคงจะทิ้งไม่ได้ผมเองก็จะต้องตอบแทนให้พุทธศาสนาได้อาศัยผมบ้างผมควรจะต้องตอบแทนสิ่งต่างๆให้กับพระพุทธศาสนาในส่วนที่เราช่วยได้ และผมคิดว่าเป็นความโชคดีมากครับเป็นความโชคดีที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วก็จังหวะเนี้ยจะทำให้เราได้ตอบแทนพระพุทธศาสนาได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว
อืม อืม ต้องบอกเลยนะว่าหลังจากที่มีโอกาสพูดคุยกับทิดแจ๊สเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือความนิ่งและความสุขุมมากยิ่งขึ้นอันนี้เรียกว่าเป็นการ หล่อหลอมไหมคะทำให้เรารู้สึกนิ่งขึ้น
9 ปีครับผมว่า9 ปีเหมือนเด็กคนหนึ่งครับที่เล็กซี่เด็กแบบเบาะที่เพิ่งเกิดแล้วได้รับการบ่มเพาะจากครอบครัวในระยะเวลา 9-10 ปี
ค่ะ อืม
เด็กคนนั้นก็จะเติบโตเด็กคนนั้นก็จะเติบโตอย่างมีคุณภาพต่างที่ระยะเวลาที่ผ่านมา 9-10 ปีที่ได้รับการหล่อหลอมมา ตัวผมเองผมก็คิดว่าผมเองก็เป็นเช่นนั้นซึ่งพื้นฐานเดิมผมเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กที่เลวร้ายเลยนะครับเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผม เกิดความลุ่มหลงในลาภยศสุขสรรเสริญแต่ผมไม่ได้ยอมรับมันว่าวันหนึ่งที่มันจะต้องเสื่อมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทามันมีครบโลกธรรมแปดในหลักธรรมนะครับเมื่อเราไม่ยอมรับนั้นได้ตัวเราก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจอย่างที่หลายๆท่านเคยเห็นที่ผ่านมาเมื่อ9 ปีก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องราวต่างๆออกมาตามหน้าสื่อต่างๆมากมาย ซึ่งพอพักเบรกช่วงเวลานั้นผมได้กลับไปเรียกง่ายๆว่ากลับไปชุบตัวก็ได้ครับพี่เล็กซี่กันครับก็กลับไปชุบตัวเองใหม่กับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ผมว่าผมเลือกถูกครับที่ผมเลือกที่จะในวันที่ผมล้มในวันที่ผมแย่ผมกลับอาศัยหลักทางธรรม
อืม
อาศัยที่จะเดินเข้าหาพระพุทธศาสนาผมไม่เลือกที่จะทำร้ายตัวเองไม่ฆ่าตัวตายไม่เลือกที่จะพึ่งพายาเสพติด
ค่ะ
หรือว่าไม่เลือกที่จะคบมิตรที่เป็นภัยต่อตัวเราผมว่าผมโชคดีมากๆจากพระพุทธศาสนาครับผม
อืม
ทำให้ผม เป็นตัวผมได้ถึงทุกวันนี้แล้วมันเป็นตัวผมที่ผมไม่ได้ฝืนด้วยครับพี่เล็กซี่ผมรู้สึกผมมีความสุขในสถานภาพนี้ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ในเรื่องของความคิดคำพูดและก็การกระทำตัวเอง เพราะมันจะไม่เป็นภัยเมื่อก่อนน่ะเราเป็นคนคิดลบพูดแย่การกระทำน่ารังเกียจแน่นอนว่ากรรมมันย่อมให้ผล พอเราแสดงออกไปอย่างนั้นทางกายวาจาใจผล reaction ที่มันกลับมามันก็เป็นผลลบแต่พอมาวันเนี้ยผมมีทัศนคติที่เป็นบวกมีการพูดการคิดการกระทำที่เป็นบวก
อืม
reaction ต่างๆที่มันกลับมามันกลับกลายเป็นพลังงานบวกแล้วกลับส่งมาหาผมว่าเป็นพลังที่ดีให้กับความเป็นมนุษย์เลยแม้กระทั่งทุกท่านเลยครับที่รับชมอยู่ตอนนี้สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยครับใช้ได้จริงอันนี้
อืม
confirm
นี่ต้องบอกเลยนะในขณะที่กำลังคุยกับทิดแจ๊สเนี่ยเรารู้สึกอิ่มไปด้วยเพราะว่าเราได้เห็นเด็กคนหนึ่งตั้งแต่วันนั้นคือวันที่ได้รับมงกุฎมิสทิฟฟานี่ตั้งแต่โน้นเลยเนาะเพราะเรารู้จักกันมานานแล้วเราคบกันมานานมากๆสิ่งหนึ่งเราเห็นถึงความ
ที่ ครับ
อิ่มเอมเห็นถึงความสุขของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาแล้วจนถึงวันนี้ รู้สึกว่าเล็กซี่มีความสุขไปด้วยอะทิดแจ๊ส
พี่เล็กซี่จำได้ไหมครับที่เราจะ หลังจากที่ผมได้ตำแหน่งแล้วเราเจอกันพี่เล็กซี่เป็นคนที่เป็นอีกสื่อหนึ่งนะครับเป็นพี่อีกคนหนึ่งที่เลือกที่จะขอสัมภาษณ์ผมจำได้ไหมที่ไปเข้ารายการกันตอนนั้น
ค่ะ อ่า
ผมแบบ จนวันนี้ผมยังรู้สึกว่าพี่คนนี้ครับเวลาผ่านมาตั้งแต่ปี 2009 จนปัจจุบันเนี่ยมัน 13 ปีแล้วพี่ก็ยังคงเป็นพี่เหมือนเดิมยังคงรักษามิตรภาพโดยที่ผมรู้สึกว่าพี่เล็กซี่ไม่ได้ประดิษฐ์หรือว่าไม่ได้แต่งหรือไม่ได้ปลอมไม่ได้เฟกมันขึ้นมาทำให้ผมเองผมก็รู้สึกปลอดภัย
อืม
ผมรู้สึกปลอดภัยและโชคดีที่ผมมีกัลยาณมิตรที่ดีแล้ววันนี้ยินดีมากที่พี่เล็กซี่เชิญเข้ารายการก็บรรยากาศเดิมเนาะบรรยากาศเดิมเก่าๆวันนั้นวันนี้ไม่มีมงกุฎมีแต่หัวเขา
อ่า มีความสุขจังเลยอ่ะได้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะหนึ่งสิ่งต้องบอกแบบนี้หลังจากที่ทิดแจ๊สเนี่ยสึกออกมาแล้วนะฮะก็มีการปลดล็อกตัวเองมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงปลดล็อกคนอื่นๆด้วยกับความรู้สึกของตัวเองมีการเคลียร์ใจกับหลายๆคนมีเคสไหนที่เรารู้สึกเคลียร์ใจแล้วแบบ โล่งปลดล็อกแล้วสบายมีเคสไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เคสแรกเลยนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพมากตั้งแต่ปี 2009 ก็คือคุณจ๋าอลิสาพันธุศักดิ์นะครับผมซึ่งเป็นผู้บริหารคนสำคัญของทิฟฟานี่เลย
อืม ค่ะ
ซึ่งวีรกรรมที่ผ่านมาของผมมันเลวร้ายมันมีผลกระทบต่อองค์กร ทิฟฟานี่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นข่าวลบต่างๆเกิดขึ้นกับองค์กรทิฟฟานี่ภาพลักษณ์ต่างๆที่ดีงามมาโดยตลอดของทิฟฟานี่เนี่ยมันแย่ลงเพราะตัวผมเอง ซึ่งวันที่ผมได้กลับมาผมกลับไปด้วยความที่ไม่ได้แบกความเป็นแจ๊สทิฟฟานี่ ผมดีใจ มากๆครับเจอคุณจ๋าเจอพี่ๆทิฟฟานี่ทั้งอดีตนางงามทั้งน้องน้องใหม่ที่ได้ตำแหน่งรวมถึงพี่ๆกลุ่ม LGBT+ นะครับแล้วก็ทีมงาน Backstage ทุกคนเลยครับเรียกว่า เกือบ 100% เลยที่ผมได้เจอทุกท่านแล้วทำไมผมรู้สึกผมโชคดีจังนะ ผมได้พลังงานบวกจากกลุ่ม พี่ๆเหล่านี้ทุกท่านเหล่านี้กลับมาพี่เล็กซี่เชื่อไหมครับ
ค่ะ
เวลาที่เรากอดใครทุกท่านครับเวลาที่เรากอดใครอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่าคนนั้นกอดเราด้วยความรักด้วยความเมตตาเหมือนเรากอดืคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกอดคนที่รักเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับความเมตตาจากเหล่านั้นจริงๆแล้วใจมันทัชกันจริงๆผมได้สวมกอดกับคุณสา
อ ม
ได้สวมกอดกับเพื่อนอดีตนางงามได้สวมกอดกับเบลได้สวมกอดกับใครหลายๆคนมันอบอุ่นใจมันรู้สึกเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ได้รับความเมตตาอีกครั้งหนึ่งจากผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
ผมโชคดีมากๆแล้วปลดล็อกทุกอย่างสิ่งหนึ่งที่ผมจะเป็น keyword ประจำตัวของผมเลยเมื่อได้เจอทุกท่านเหล่านี้ผมบอกคุณจ๋าเลยว่าคุณจ๋าครับ ผมไม่ได้ต้องการมาทวงคืนใดๆผมไม่ต้องการสิ่งใดๆกลับมาเลยไม่ต้องการมงกุฎไม่ต้องการตำแหน่งไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญใดๆกลับคืนมาอีกเลยสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยแค่ผมต้องการความรักความเมตตาที่ผ่านมาเท่านั้นต้องการสิ่งเหล่านั้นกลับมาผมต้องการเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งตำแหน่งที่สละไปแล้วก็ให้กับรองอันดับหนึ่งดำรงตำแหน่งไปเลยแม้กระทั่งผมเจอเขาเองเนี่ยผมก็บอกเขานะครับบอกเบลเบลไม่ต้องกังวลอะไรนะเบลทำหน้าที่ของเบลไปเลยเบลเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเราไม่ได้ต้องการอะไรกลับคืนมาเลยมันจึงเป็นอิสระที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความสุขมากๆกับการที่เราไม่ต้องแบกตัวตนไม่ต้องแบกยศไม่ต้องแบกตำแหน่งไปในฐานะคนคนหนึ่งที่ก็ต้องการอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขเท่านั้นเองครับ
อืม อืม ค่ะ อืม เห็นว่ามี plan ในส่วนของการจะไปอินเดียด้วยใช่ไหมคะทิดแจ๊สไปปฏิบัติภารกิจอะไรบ้างคะ
กลับไปเป็นเด็กวัดครับหลวงพ่อตามแล้วพี่เล็กซี่
โอ
<laughs> หลวงพ่อตามเกือบทุกวันตามแจ๊คเมื่อไหร่จะกลับวัดเพราะว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับที่ว่าการที่ผมลาสิกขามาอย่างเนี้ยผมไม่ได้ส่งต่อภาระที่ผมดูแลทั้งหมดในวัด
้ ค่ะ
กิจการทั้งหมดในวัดเนี่ยตอนที่ผมบวชตอนนั้นนะผมเป็นคนดูแลทั้งหมด
ค่ะ
แต่เมื่อผมสึกเนี่ยผมไม่ได้ส่งต่อให้กับท่านอื่นที่จะมาดูแล นะครับไม่ได้ส่งต่อและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการทำหน้าที่ในต่างประเทศมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เป็นการทำหน้าที่ในประเทศไทยในประเทศไทยเรายังคงหาพระหาเจ้าหน้าที่หาบุคลากรมาทำงานได้เดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ได้โดยง่ายไม่ยากแต่ว่าพอเป็นต่างประเทศมันมีเงื่อนไขต่างๆมากมาย
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยผมเองก็จะต้องกลับไปหลวงพ่อก็กลับไปให้กลับไปช่วยดูแลวัดแม้จะไม่ได้เป็นพระตอนนี้ระหว่างรอที่จะกลับไปบวชใหม่ระหว่างรอก็ให้กลับไปช่วยงานที่วัดก่อนงานธุรการงานประสานงานต่างๆในวัดงาน แสดงการดูแลการซ่อมบำรุงวัดต่างๆอย่างที่เคยทำมาครับ ก็จะเป็นส่วนนั้นสิ่งที่จะกลับไปช่วยตอบแทนวัดได้แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับวัดนะครับผมยังคงมีแผนต่างๆมากมายเลยที่ผมอยากจะกลับไปทำในที่ที่เราเติบโตมาแล้วก็ตอบแทนบุญคุณกับวัดในระยะเวลา9ปีที่หล่อหลอมผมมาครับ
อืม ค่ะ อ่ะทิดแจ๊สค่ะ
เราจัดทัวร์ไปอินเดียกันไหม
เวลาของเราใกล้หมดแล้วนะอยากจะให้ทิดแจ๊สเนี่ยอวยพรปีใหม่คุณผู้ชมหน่อยปี 2566 ค่ะ
ได้เลยครับผมพี่เล็กซี่ครับท่านผู้บริหารทุกท่านครับผมแล้วก็รวมถึงพี่ๆทีมงานทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ผมเองผมก็ไม่ได้ดีพร้อมอะไรมากมายแต่เพียงแค่ว่าอยากจะให้กำลังใจกับทุกๆท่านในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาแล้วไม่ผ่านไปไม่เคยมีใครไม่เคยล้มไม่เคยมีใครไม่เคยผิดพลาดไม่เคยมีใครที่ไม่เคยคิดผิดพูดผิดทำผิดทุกคนประมาทกันได้ในฐานะของความเป็นมนุษย์ที่เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองไปแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อมันผ่านมาแล้วให้มันเป็นบทเรียนที่สำคัญไม่ใช่บั่นทอนตัวเองนะครับ เห็นบทเรียนนั้นเพื่อพัฒนาตัวเองให้เราดีขึ้นดีขึ้นและเราจะไม่กลับไปแย่เหมือนเดิมเชื่อเถอะครับอยากให้ทุกท่านเชื่อเรื่องของกรรมว่าเราทำกรรมดีเราไม่ต้องอ้อนวอนผลใดๆกรรมดีนั้นย่อมให้ผล อาจจะเดี๋ยวนี้เวลาถัดไปหรือหลังจากนี้แน่นอนนะครับผมแล้วในปีหน้าให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่รุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้เลยก็ได้หรือว่าเริ่มต้นใหม่ในเช้าของวันของปีใหม่ด้วยพลังงานบวกนะครับ
ค่ะ
ด้วยพลังงานบวกนะครับผม เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังงานบวกของตัวเราเชื่อเถอะครับว่าเราส่ง อะไรไปให้คนอื่นเราจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเราส่งความรักความเมตตาและพลังงานบวกเราจะได้รับมันกลับมาเราส่งความเกลียดชังความพยาบาทความเบียดเบียนเราก็จะได้รับมันกลับมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในปีหน้าและในทุกๆปีทุกๆลมหายใจของทุกท่านเลยครับ
เต็มอิ่มและอิ่มเอมมากๆกับการพูดคุยกับทิดแจ๊สมากๆนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการสละเวลามาพูดคุยกับเรากราบขอบพระคุณทิดแจ๊สค่ะ
ครับ ยินดีมากครับ ยินดีครับไว้ไปเข้ารายการแล้วกันนะไปทานส้มตำด้วยกันนะ
นี่ต้องบอกเลย ยินดีค่ะเช่นกันนะคะ
ไปทานส้มตำ
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่ารายการของเราเนี่ยเดือดจริงๆนะคือมีโอกาสต่อสายวิดีโอคอลพูดคุยกับบุคคลเป็นข่าวใครก็แล้วแต่นะเราจะเจาะลึกกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามรายการจุดเดือดของเราด้วยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยนะคุณผู้ชมรีบโทรเลยสำหรับโปรโมชั่นของ DB9 นะคุณผู้ชม 026669456 ย้ำนะ 026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์แอดสั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลท์ได้ด้วยเช่นกันนะฮะรีบบอก call center ของเราเลยบอกว่าโปรรายการจุดเดือดนะฮะสำหรับวันนี้เวลาของรายการจุดเดือดหมดลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้นะฮะสำหรับวันนี้เล็กซี่มายาฮอตนิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ